เดี๋ยวเราจะพาไปบุกป่าด้านหลังที่พี่โอ๊ตบอกว่าที่นี่มีประวัติ นี่คือ แม่งมืดมากและอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่เคยมา อะไรนะ
สองหลุมแล้วเรียบร้อย
อ่าสวัสดีครับทุกท่านนี
สวัสดีคร่ับ
อยู่กับพี่โอ๊ตฝาปิดเลนนะครับพี่ยุทธซ่าสายชิวและช่องใหญ่แสนซับของเรานะครับพี่ ArmGTA นะครับแล้วก็น้องเล็กสุดของเรานะครับ NatureTour ทัวร์ธรรมชาติ <laughs> ชื่อนี้มันมีประวัตินะครับแต่แต่มันเล่าไม่ได้เนาะแต่มันจะเดี๋ยวมันจะขึ้นตัวเหลืองตัวแดงนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านอะไรนะพี่โอ๊ต
บ้านคำแดง
คำแดง
บ้านคำแดงอำเภอเมือง
จังหวัดยโสธร
จังหวัดยโสธรนะครับก็บรรยากาศแคมปิ้งอยู่ที่สวนยางพี่โอ๊ตนะครับถ้าไม่รู้จักว่าสวนยางที่ไหนให้ย้อนไปดูคลิปไฟไหม้นะฮะ <laughs> ไปดูคลิปไฟไหม้ที่ช่องฝาปิดเลนนะฮะแล้วท่านจะรู้ว่าสวนยางตรงไหนนะครับ <laughs> ซึ่งที่มันไหม้ก็คือฝั่งนู้นใช่ไหมพี่โอ๊ตตรงนู้นใช่ไหม
ฝั่งโน้นครับฝั่งโน้น
อ๋อคือตอนนี้เราอยู่ในสวนยางนะครับแล้วก็ บรรยากาศแคมปิ้งกันนะครับแล้วก็มีแม่บ้านของเราหนึ่งเดียวนะครับพี่เมซ่านะครับอยู่ตรงนู้นนะฮะ วันนี้เป็นเป็นแบบ small camp เนาะเพราะว่าสมาชิกเราไม่ครบนะครับขาดพี่หน่อง พี่หน่องกับเจ๊ดาวอ๋อคิดถึงมากเลยเนาะไม่ครบวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่น้องนัดใครไว้ไม่รู้
อ๋อขาดพี่บีด้วยอีกคนนึงเจ้าเจ้าสัวบี
เออ พ่อเลี้ยงบีพ่อเลี้ยงบี
พ่อเลี้ยงบีพ่อเลี้ยงบีเออในชื่อนี้เหมาะมากผมบอกเลย <laughs> นะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันแล้วก็ น่าจะไม่ได้ทำกับข้าวแล้วครับเพราะพี่ยุทธซ่า จัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้น้องๆเขาย่างกับข้าวให้กินเนาะ
อืม
โอเคแต่ไปดูบรรยากาศชิลๆกันก็
เรียบร้อย
ผมมาถึงตอนประมาณทุ่มกว่าๆ ก็มืดแล้วไม่ได้ดูอะไรก็รอดูบรรยากาศพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับ
ตอนดึกดิตอนดึก
เออไม่ใช่ วันนี้เราจะไปล่าท้าผีกันนะเพราะวันนั้นไปแซวพี่โอ๊ตไว้ว่าพี่โอ๊ตมานอนคนเดียวพี่โอ๊ตนอนพี่โอ๊ตนอนตรงไหนวันนั้นอะ
ไม่ได้นอน
ฮะ
ไม่ได้นอน
นอนตรงนี้ใช่ไหม
มากางเต็นท์เสร็จกลับบ้าน
มากลางเอาสารภาพมาจริงๆกลับหรือไม่กลับ
กูนอนกูนอน นอน
อ๋อ
โอ้กระโวไป
เขาบอกว่าที่นี่มีผีจริงๆไหมเนี่ย
วันนั้นก็เสียวๆอยู่นะ
เสียวอยู่นะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่กลัวเพราะว่าเพื่อนเยอะ
เยอะได้ไงพี่ดูไฟสิมันมีกี่ที่เนี่ยมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ห้าหกเจ็ด
เป๊ะ เป๊ะนอนใต้ต้นกล้วยอ่ะโดนโดนแน่ๆนางน้ำว้า
ผีอะไรนะ
เพราะว่าเป็นกล้วยน้ำว้า
เอ้าไม่ใช่นางตานีเหรอ
ไม่ใช่อันนี้กล้วยน้ำว้า
เอาเอาเป็นนางน้ำหมาโอ้
เออ
มุกนี้ได้นะครับมุกนี้ได้ โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศชิวๆกันแล้วเย็นเดี๋ยวคืนนี้ไป ไปดู อะไรกันดีๆกัน
โดนแน่นอน
อุ้ยขนลุกพูดแล้วขนลุกพูดแล้วขนลุกเลยนะฮะ
เดี๋ยว เออโดนแน่นอน
พี่อย่าเล่นผมกำลังจะเล่น พี่ต้องถามว่าเป็นอะไรเหรอ เออผมจะได้ตอบว่าอ๋อปวดขี้
เดี๋ยวนะคัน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 เอาไหมเอาไหม
นี่จริงร้อยใช่ไหมเนี่ย เอาไม่เอาแล้วเอาละเราเราจะไม่เราจะไม่เล่นใหม่เหมือนเหมือนเหมือนอ่า
บางช่อง
บางช่องนะฮะว่าแล้วพอแล้วว่าแล้วสิว่า ถือว่าตัดไปตัดไปดูบรรยากาศ แคมปิ้งกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปบุกป่าด้านหลังที่พี่โอ๊ตบอกว่าที่นี่มีประวัติกัน นะ ไปลุยกันครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณป่ากล้วยใช่ไหมพี่โอ๊ต โอ้โอ้ยอย่างนี้เนี่ย
เออมีฟ้านะครับ
โอ้ต้นใหญ่มากนะครับ จริงเราอยู่ในป่ายางนี่ค่อนข้างจะไกลจากตัว ตัวอำเภอใช่ไหมพี่
ใช่
ตัวตัวหมู่บ้านก็ประมาณ
ตัวหมู่บ้าน
สามสี่ กิโลแล้วเนาะ
เงียบครับไม่ค่อยมีคนไม่ไม่ไม่มีบ้านคน มีแต่แบบว่า
นะ หลอนมากดูดิ ครับ อันนี้โกโปรไม่รู้จะเห็นชัดไหมนะกลางคืนนะเพื่อนเนาะ เพราะว่าไฟฉายเราก็ไม่ได้ สว่างอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบริเวณป่ายางที่ ตรงต้นใหญ่ๆก็แล้วกันเนาะสูงนี่สูงประมาณสัก กี่เมตรได้นะพี่โอ๊ตเนี่ย นี่สัก
นี่เหรอ
สักประมาณ โอ้มีสักยี่สิบเมตรได้ไหมเนี่ย
ไม่ถึง
ถึงไหม
สิบเมตรเหรอ
สิบเมตรได้อยู่นะ อ๋อลักษณะก็จะเป็นเป็นเป็นรั้วด้วยเนาะ บรรยากาศนะครับ น่ากลัวมาก แล้วก็ทางเข้าที่ ขี่มานะบริเวณทางเข้าที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับมาสวนยางพี่โอ๊ตเนี่ย คือบอกได้เลยว่า <laughs> น่ากลัวมาก
ใครไม่เคยมามีหลอนอ่ะ
โอ้โหนี่คือผมเข้ามานี่คือแบบสปอตไลท์แบบว่า <laughs> มีทุกดวงเปิดทุกดวงเลยนะครับ
เออ
เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะที่พี่โอ๊ตบอกว่าเป็นจุดลึกสุดของสวนยางพี่โอ๊ตใช่ไหม
ใช่
บริเวณด้านในเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
น่ากลัวมาก
พี่โอ๊ตนำทางเลยเฮ้ ตรงนี้ก็ เป็นบริเวณ ป่ายางที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าสูง ยังไม่มากเนาะอายุต้นยางนี่ประมาณ
สามสี่ปี
สามสี่ ปีนะครับ
เนี่ยข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็นยางใหญ่
โอ้โห
รกแล้วก็น่ากลัว
โอ้มีแค่เดินตอนนี้ยังไม่มืดแล้วพี่
อ่าอยากรู้ว่ามืดไม่มืดใช่ไหม
ลองปิดไฟดูนะ
อ่านี่
เดี๋ยวนะปิดกล้องผมดูนะ โอ้โห เฮ้ยไม่มีอะไรเลยดูพระจันทร์นะฮะ เปิดดีกว่าพี่ <laughs> เดี๋ยวมันจะหลอนเกินไปแล้วเนาะ นะครับก็ เป็นสวนยางพี่โอ๊ตนั่นแหละแต่ว่า ค่อนข้างจะอยู่ลึกนะครับแล้วก็ ไม่มีใครเข้ามากันนะดึกๆเพราะมันน่ากลัวมากนะตรงนี้ ดูสิ โอ้นี่คือต้นใหญ่มากเลยนะพี่โอ๊ต
นี่
ไปดูกัน
ใหญ่แล้วก็รกด้วยเพราะว่าใบมันข้างในมันจะร่วงเยอะ
คือน่าจะมีสัตว์มีพิษอะเยอะ
ชัวร์
จงอางแน่ๆ อ๋อตรงนี้ก็เป็นล้วนๆเนาะ
ใช่เพิ่งไถไถกบหญ้า ป้องกันไฟไหม้
อ๋อ วันนี้คือต้นใหญ่มาก นี่เขาเขากรีดกันได้หรือยังต้นพอไง
นี่ไงนี่เขากรีด
อ๋อแล้วเขาไม่มีถ้วยอ๋อมีอยู่มีอยู่พาไปพาไปดูได้ปะ
เออ ตรงนี้จะเป็นทางทางรถวิ่ง
อ๋อ
เออ
อันนี้คือกรีดไปน่าจะ รอบเมื่อกี้อัพน่าจะเอาไปแล้วเนาะ
ใช่
แล้วก็เราน่าจะรอรอบใหม่อีกน่าจะสักประมาณ
สองสามมี
สองสามดูดิ นี่คือ <laughs> แม่งมืดมากและอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่เคยมา
มันมีตำนานอยู่นะแต่ไม่เล่าดีกว่า
อ่ะอย่าเล่าเลยพี่
อืม
นะ
กูก็กลัว
ไปกลับกันดีกว่า พี่วุฒิ อะไรนะ สวัสดี ตอนเช้าครับพี่โอ๊ตโอ้ย อันนี้คือสรุปมันเป็นหน้าร้อนหรือหน้าหนาววะเนี่ย หนาวสุดๆ
ลมด้วยนะเมื่อคืน
อ๋อคืนกว่าลมจะหมดนี่ก็ประมาณตีสี่ได้เนาะ สุดยอดนะครับนี่คือสวนยางพี่โอ๊ตเมื่อตอนรุ่งเช้านะเพื่อนๆนะ เออมันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อคืนนี่หว่า ทำไม
ใครบอกน่ากลัวมันน่ากลัวตรงไหนน่าอยู่จะตาย
เมื่อ เมื่อคืนนี้มันน่ากลัวมากนะครับที่เราไปล่าท้าผีกันนะครับเพื่อนๆ
แต่ตอนเช้าก็จะเป็นอย่างนี้
เออสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับเป็น ที่เรานอนกันมีเต็นท์พี่ยุทธอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้เต็นท์ผมนะ เต็นท์พี่โอ๊ตนะครับนี่จะให้ตัวนี้แล้วก็ไอจิวเก็บไปละ
เก็บไปแล้ว
NatureTour รีบไปไหนไม่รู้ของมันนะ
ไปสัมผัส
แล้วช่องแสนซ้ำนอนไหนวะเนี่ย
นอนรถ
นอนในรถนะครับ พี่ ArmGTA ก็นอนในรถนะครับเช้านี้เนาะบรรยากาศดีมากนะครับ นี่เลย
สักหน่อยผมลองไปกินกาแฟกัน
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำกาแฟดริฟกันนะครับเช้านี้
ปลดล็อกบลูทูธเนี่ย คอนเน็กค้างไว้กูตัวไว้ โอเคเรียบร้อย
หมื่นสามแปดหมื่นว่าดูคติ เจ็ดเก้าห้า
จานต้มขี้อาหกเรามามั่นตี ไม่ได้เด้อ
แบบชีวิตนี่ slow life มากเลย ไม่ได้ แล้วเธอสซ้ำนี่สองสี่สองโมงนี่ยังหัวก็อาบน้ำ
ชิวโพด ครับตอนนี้ก็อยู่ในเต็นท์ Nature Hike พี สี่ นะครับที่
ตอนไปเด็ดจากต้นแล้วเนาะ
พี่โอ๊ตป้ายาแล้วก็คาดว่าจะเสียตังค์ในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวสิพาไปเด็ด
เฮ้ยโอเคมากเลยนะ
แบกออกมาเลย
กว้างขวางสบายนะครับนอนได้สี่คน แจ่มเลยแจ่มเลย อ่านะครับอยู่ในช่วงฝาปิดเลนป้ายยานะครับ ซึ่งมือกล้องตอนนี้ก็จะเป็นพี่โอ๊ตฝาปิดเลนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนี้ก็เป็นของเขานะครับซึ่ง บอกได้เลยว่าเราก็เล็งอยู่เนาะเพราะว่าอะไรที่สนใจนะครับซึ่งอุปกรณ์ก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยมันเป็นชุดนี้นะครับมีเต็นท์ใหญ่ๆมีเก้าอี้ใหญ่ๆซึ่ง มันไม่ตอบโจทย์อ่ะอันนี้ก็เป็นหมอนอะไรพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ได้ลองเป็นเซตใหม่แล้วพี่โอ๊ตมี นี่จะให้ พี สี่ นะครับมีเก้าอี้นะครับแต่ของผมจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะแต่ว่าขนาดประมาณนี้นะครับเวลาพับเก็บแล้วก็ โต๊ะพับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะลงปิ๊บเราได้ตามโจทย์ที่เราต้องการไหมนะครับไปเลย
บอกเลยเพื่อนๆกูสะใจมาก <laughs> ป้ายยาสำเร็จ
เนี่ยโจทย์ของผมคือ คือผมอยากไปโดยที่ผมไม่ต้องมีกระเป๋ามัดนะครับก็เลยอยากได้ อยากได้อุปกรณ์ที่มันเข้ากล่องได้พอดีนะครับ ของผมเป็นกล่องของแบ็กบอลนะครับความยาวตรงนี้ สี่สิบเซนติเมตรนะครับสี่สิบ สี่สิบสองเผื่อได้นิดหน่อย ก็คิดว่ามันน่าจะลงได้ พอดิบพอดีนะครับเดี๋ยวลองเต็นท์ก่อน นี่จะให้ พี สี่ นะความยาวตัวนี้น่าจะประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้านะพี่วนะ
ประมาณนั้นครับ
ฮะ ก็ได้นะโอ้
เฮ้
ย ทำไมมันพอดีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ
ย ป้ายยาสำเร็จ เหมือนเหมือนเขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้
เออเขาทำมาเพื่อปิ๊บผมเลยนะเนี่ย อ่ะต่อไปมาดูโต๊ะนะสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับ
อ่า อ่า
นี่คือโต๊ะไซส์เล็กที่สุดคือไซส์ S นะครับยาวประมาณสี่สิบเซน นะครับ อันนี้น่าจะเอียงเอียงนิดนึง ตอนนี้ตัวนี้ขายาวกว่า ตัวนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่โอ้
อ่าเพื่อนๆดูขนาดก่อนครับ
อ่ะ
เขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้
ทำไมมันพอดีอย่างไรวะพี่แล้วก็สุดท้ายนะครับเก้าอี้
โอ้ย
เนาะส่วนหมอนเป่าลมอะไรเราก็จะไว้ มันเป็นเล็กๆ
อ่าเราแฟบลมออก
มันถุงประมาณเล็กๆนะฮะ พอดีพอดีเลยนะครับ ตามโจทย์ที่ตั้งไว้
อ่าให้เพื่อนๆดูกัน
แล้วก็ดูแล้วก็คืออาจจะต้องเสียตังค์แน่ๆเลยพี่โอ๊ตดูแล้ว
แน่นอน
นะครับ
ตอนหลังจากออกจากตรงนี้นะครับเราจะไปพักที่บ้านพี่โอ๊ตเออ
ที่บ้านพี่โอ๊ตแล้วเราจะสั่งของกันเลย
ถูกต้องเออ
ตอนนี้ผมมีงบ ห้าพัน บาทไม่รู้ว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันเนาะส่วนตัวนี้เป็นเสาทับ
เออ ใช่
ซึ่งเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตไปหาให้ว่ามันมีขนาดสั้นกว่านี้ไหมถ้าคือตอนนี้มันยาวไปนะครับแล้วมันมันเหลืออยู่ประมาณสักประมาณสิบ
มีมีสั้นกว่านี้ไหมเนาะ
สิบห้าเซนเนาะเสาตัวนี้น่าจะยาวประมาณห้าสิบหก
ประมาณนั้น
นะครับก็ผมอยากได้สักสี่สิบมันจะพอดีตรงนี้แล้วก็ ครบชุดเพราะว่าบนฝาเนี่ยเราเผื่อใส่ได้อีกสักมันเป็นเว้าอยู่นะครับมันก็จะเก็บของได้เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเนาะ
อืม
ติดแค่ตรงนี้เพราะฉะนั้น ใส่ตรงนี้เข้าไปแล้วก็ล็อก โอ้โห
เรียบร้อย
เนี่ยเนี่ยมันต้องเสียตังค์นะครับ
สบาย
ต้องโทษพี่โอ๊ตฝาปิดเลนนะครับซึ่งรีวิวอะไรก็ไม่รู้นะครับให้เราแล้วเราก็อยากได้แล้วมันก็ตอบโจทย์เนาะ โอเคเดี๋ยวไปตัดภาพเดี๋ยวไปดูการสั่งของที่บ้านพี่โอ๊ตกันครับว่ามีวิธีขั้นตอนเราสั่งจากเพจไหนจะได้รู้กันเนาะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ใช่ ไป
แต่ว่าจะขอของแถม <laughs> โอเคคร
<laughs> ครั
บั
บ
เอาล่ะครับตอนนี้ก็ได้เวลาฝาปิดเลน เขาเรียกอะไรนะ <laughs> อีกแล้ว
ป้ายยา
ตอนนี้กำลังจะ สั่งนะครับ เต็นท์นะครับโต๊ะเก้าอี้แล้วก็อุปกรณ์แคมป์นิดหน่อยเนาะ ต่อไปคลิปใน อี พี ต่อไปนะครับเราจะไปไหนก็ติดตามรับรองว่า full camp แบบสวยๆถ่ายรูปออกมาสวยๆแน่นอน
สุดยอดแน่นอน
เฮ้ยนี่นี่ tarp นี่ tarp นี่ tarp tarp ทำไมเขาขายแพงจังอันนี้ สี่พัน เลยนะ
อุ้ยมัน
อันนี้เป็น cotton เหรอ
เออใช่
แทรป
มันแล้วแต่ผ้า
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าเราจะได้ยี่ห้อไหนนะครับรุ่นไหน
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะตามไปดูพี่บอลเดอะสึนามินะครับว่าเขากำลังทำอะไรนะพี่อาร์มนะ
อือฮึ
แอบดูแอบดูแอบดู จ๊ะเอ๋
เอ๊ะพี่บอลเอ้ยมาแอบทำอะไรตรงนี้เออ
บอก แม่อุตส่าห์แอบมาสั่งเงียบๆไงพี่โอ๊ตป้าย
เออ
โดนพี่โอ๊ตป้ายยาแล้วนะครับก็เลย
โดนป้ายยาแล้วเออ
เอ๊ะอะไรวะเขี่ยเขี่ยอะไรวะแป๊บแป๊บ
คือ คือ คือไม่สั่งของไม่ให้ออกจากบ้านเออต้องโดนแน่นอนเออเออ
นี่ไง นี่ไง สั่งแล้วนะครับกำลังส่งที่อยู่นะครับก็
ครับผม
วันนี้นี่
โอนไปแล้วด้วย
หลายหลายครับ
โดนแล้วเออเสือปืนไปอ่า
นะครับอย่ารู้จักกับพี่โอ๊ตนะบอกตรง คุณมีโอกาสจะหมดตัวได้
ต่อไปเป็นพี่บอลสายอุปกรณ์
โอเคเนาะก็นี่นะฮะก็ อ่ะเพิ่มเติมมานิดหน่อย
อ่า
นะครับแล้วก็ตอบโจทย์ ก็นั่นแหละครับต้องขอบคุณพี่โอ๊ตที่ซื้อมาก่อน แล้วเราก็ได้มา ไอ้นี่กันนะครับใช้กันเนาะ เดี๋ยวยังไง ไว้ของมาอีกทีนึงแล้วผมจะรีวิวแบบเป็นทางการว่าออกทริปหนึ่งครั้งเนี่ยในมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยมันเอาอะไรไปได้บ้าง
อ่า อ่า อ่า
นะสำหรับ touring เนาะ touring ไซส์เล็กดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็น
อ่า
จี เอ ส เอ พวกอะไรพวกนั้นอ่ะกระเป๋าเขาใหญ่เขาใส่ของได้เยอะนะครับ
อืม
โอเคเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็มาทั้งกางเต็นท์ล่าท้าผี
อ่า
แล้วก็มาเสียเงิน
<laughs> ครบรถครบรถ
ไอ ไออะไรนะไอบ้านอะไรเนี่ย
อ่ะ
บ้านคำแดง
บ้านคำแดง
บ้านคำแดงยโสธรนี่อย่ามานะ มาแล้วเสียหมดเลยเสียทุกอย่างโอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออเออ
subscribe นะครับ ช่อง ผมนะครับเดอะสึนามิช่องพี่โอ๊ตฝาปิดเลนนะครับ มีพี่ยุทธซ่าสายชิวพี่ ArmGTA นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกางเต็นท์ที่ไหน พร้อมอุปกรณ์ใหม่ๆ รอได้เลย อี พี หน้าได้ชมกันแบบ full camp กับพี่โอ๊ตแน่นอนนะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
เฮ้
บ
เสียงกันแล้วเฮ้